สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมา เช็คอาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้จะเป็น MacBook Pro นะครับ ปี สองพันสิบสาม จะเป็นโมเดล หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการเปิดไม่ติด จริงๆตัวนี้ตัวเครื่องเปิดติดนะครับ ตัวเมนบอร์ดทำงาน ปกติเลย แต่ว่าลองต่อจอนอกดูแล้วอ่า มันก็ขึ้นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีระบบเมนบอร์ดด้านในนะครับ ยังขัดข้องอยู่ ทำให้ไม่สามารถอ่า ตัวเครื่องไม่สามารถ เปิดติดขึ้นภาพได้นะครับ อันนี้เราก็จะทำการแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ไล่เช็คดูว่ามันเป็นในส่วนของไหน แล้วก็ทำการซ่อมให้เครื่องมันเปิดติดใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวอันนี้ช่างเอิร์ธลองจะลองวัดไฟดูนะครับว่า เมนบอร์ดในส่วนไหนมันเสีย แล้วก็จะทำการซ่อมจุดนั้นไปนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มี MacBook นะครับ อาการเปิดไม่ติดก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ หรือว่า Facebook ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ